ระดับนี้ได้ไหมคะ นะพวกเราก็ดูที่หนังสือเป็นหลักนะว่าที่หนังสือเป็นหลักในหนังสือจะอยู่ที่หน้า63ที่ฉีข้อ
ค่ะ
ค่ะที่ฉีข้อนะคำแรกนะคะคำที่หนึ่งนะคะอ่านว่าจุงหู จุงหู ZH อ่านว่าชื่อออกเสียงจอจานจุงเสียงหนึ่งนะคะวูหูหูจุงหูคือเที่ยงเที่ยงตรงเรียกว่าจุงหู ค่าอาหารมื้อเที่ยงเรียกว่าหูฟ่าน หูฟ่านฟ่านตัวที่แปลว่าข้าวนะคะอู่ฟ่านฟ่านตัวนี้นอกจากจะแปลว่าข้าวเนี่ยยังแปลว่าอาหารได้ด้วยเช่นจุง อู่ฟ่านก็คืออาหารมื้อเที่ยงนะคะหวานฟ่านคือมื้อเย็นเจ้าฟ่านนี่คือมื้อเช้า เมื่อสักครู่ที่ถามนักเรียนว่าชื่อลาเจ้าฟ่านเหมยคือกินข้าวเช้าหรือยังนะคะ คำที่เรียนในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับวนอยู่ในเรื่องของกินคือคำว่าชื่อ ชื่อ ชื่ออย่างนี้มีโขจื้อผังนะคะส่วนจุงก็ตัวเดียวจุงกัวตาจุงเพราะว่ากลางวันเที่ยงวันชื่อ ชื่อเป็นกริยากินนะคะกินชื่อฟันฟันแปลว่าข้าวยังแปลว่ามื้ออาหารได้ด้วยตัวเดียวคือถ้าตัวเดียวมันคือข้าวนะคะข้าวที่หุงสด หุงเสร็จแล้ว เรียกว่าฟันแต่ข้าวที่ยังไม่ได้หุงเนี่ยเรียกว่าหมี่ หมี่คือตัวนี้ตัวที่8นะหมี่แปลว่าข้าวสารแต่ถ้าฟันคือข้าวสารที่หุงเป็นข้าวแล้วหุงสุกแล้วคือข้าวนะคะนะ ส่วนคำที่8หมี่ฟันนี่แปลว่าข้าวสวย หมี่ฟันคือข้าวสวยเวลาไปสั่งอาหารคือย่าวอีหวานหมี่ฟันคือขอข้าวสวยหนึ่งชามนั่นเอง คำที่สี่มาดูคำที่สี่ว่า食堂食堂食ตัวนี้เป็นคำจีนที่เป็นภาษาเขียนและคำจีนโบราณที่แปลว่ากินนะคะ食堂ก็แปลว่าโรงอาหาร食堂โดยทั่วไปจะหมายถึงโรงอาหารที่มหาวิทยาลัยที่โรงเรียนหรือว่าที่ทำงานก็ได้ที่ทำงานบางแห่งจะใหญ่มากนะคะก็จะมี食堂ของตัวเองมี ก็เรียกว่ามีโรงอาหารของตัวเองมีแคนทีนของตัวเองก็เรียกรวมๆว่า食堂食堂ถังตัวนี้แปลว่าโรงอะไรที่โล่งๆใหญ่ๆและ食堂นะ คำที่ห้าคือหมันโถ หมันโถคน จีนออกเสียงว่าหมันโถ ซึ่งคนไทยเราจะเรียกว่าหมันโถหมันโถ
อือฮะ หมันโถ
หมันโถคืออะไร หมันโถคือ
ก็คือหมันก็ไอเนี่ยซาลาเปา
คล้ายๆซาลาเปาเรียกว่าหมันโถ แหละ
steam bun อะ
มันโถ ที่มันไม่มีไส้อะ
ใช่ใช่ใช่
ซาลาเปาที่ไม่มีไส้อ่ะ
对对หมันโถจะไม่มีไส้
ซาลาเปาไม่มีไส้อ่ะ
ถ้ามีไส้จะเรียกว่า <coughs> เปาจื่อ
ผม
คือเปาว่าห่อ
เปาจือซาลาเปาเหรอ
对包子คือซาลาเปาถ้าซาลาเปาเนี่ยถ้าเขาบอกเปาสือนี่คือมีไส้แต่แป้งที่ใช้อาจจะแป้งแบบเดียวกันก็ได้นะหมันโถก็คือแบบเป็นแป้งอย่างเดียวคนจีนในบางท้องที่เขาจะกินหมันโถแทนหมี่ฟั่น
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> ปิดแอร์แป๊บหนึ่ง
หมันโถแทนหมี่ฟ่านอืม
ไม่ไอ อากาศเริ่มเย็นเหมือนกันที่นี่
อืม แต่หมันโถไม่ค่อยอิ่มอ่ะ สู้ข้าวไม่ได้อะ
เรียบร้อย ปิดแอร์แล้ว แอร์เป่าคอ หมันโถก็คือหมันโถนะในบางที่เนี่ยเขาเจอหมันโถเนี่ยมาเสิร์ฟพร้อมๆกับอาหารหลักคือเขาไม่กินหมี่ฟ่านไม่กินข้าวสวยก็จะเป็นหมันโถหมันโถถือเป็นอาหารหลักหมี่ฟ่านถือเป็นอาหารหลักนะคะนอกนั้นเรียกว่าใช่คือกับข้าว คำที่6คือเย่า นะเย่าแปลว่าในที่นี้เย่าแปลว่าต้องการ ก็คือจะเอานั่นเองเช่นว่านี่มัน我们要我们要หรือ我要我要一碗我要一碗米饭แปลว่าฉันจะเอาฉันจะสั่งนั่นเองนะคะเย่าตัวนี้แปลว่าต้องการหรือเอานั่นเอง คำที่7นี่ลักษณะนามนะอ่านว่าเก้อ เก้อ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 เสียงสี่เวลาพูดเนี่ยมักจะกลายเป็นเสียงเบาเช่น你要几个你要几个บอกคุณจะเอากี่อันกี่ลูกนะคะเช่นซื้อซาลาเปาบอกว่า我要两个两个包子两个ก็จะตัวเกิดตัวนี้จะเสียงเบาจะไม่ต้องออกเสียงว่าชัดๆ我要两个包子จะไม่ต้องพูดชัดขนาดนั้นจะ我要两个包子ฉันจะเอาซาลาเปาสองลูก ก็คือเท่ากับภาษาไทยว่าอันนะคะ คำที่8หมี่ฟั่น หมี่ฟั่นข้าวสวยนะคะหมี่ฟั่นคือข้าวสวยหมี่ตัวเดียว ข้าวสารนะหมายหมี่ก็คือข้าวสารนะซื้อข้าวสาร หมี่ตัวเดียวตัวนี้ต้องจำตัวหมี่ไปด้วยนะจำตัวหมี่ไปด้วยเพราะหมี่ตัวเนี้ยจะกลายเป็นอักษรจีนที่อักษรจีนพื้นฐานที่ทำหน้าที่ บอกความหมายของศัพท์ตัวอื่นๆ มันจะเป็นตัวนี้จะกลายเป็นตัวประกอบของอักษรจีนตัวอื่นๆที่เกี่ยวกับข้าวสารหรือเกี่ยวกับอะไรที่เป็นแป้งนะเช่นคำว่าฝนที่บอกแป้งนะคะแล้วก็ตัวอื่นๆอีกที่เกี่ยวกับสิ่งที่ทำด้วยแป้งเช่นคำว่าตั้นเกาที่เป็นขนมเค้กนะคะจะมีตัวหมี่ตัวนี้เป็นตัวประกอบในอักษรจีนตัวใหม่ที่จะเรียนต่อไปอะค่ะ คำที่9นะคะหวาน หวานคือชาม นะหวานคือชาม หวานเป็นคำนาม หวานตัวนี้แปลว่าชามส่วนถ้าต้องบอกว่าจานน่ะภาษาจีนใช้ว่าผาย นะคะในนี้อาจจะมีพ่วงท้ายข้างหลังคือว่าจาน แต่ผัน <coughs> วันก็คือ ชามที่สำหรับซุปใส่น้ำแกงเนี่ยเป็นชาม ถ้าเขาจะขายบะหมี่ที่บะหมี่น้ำก็ต้องขายเป็นชาม แต่ซื้อบางอย่างจะซื้อเป็นจานอาหารบางอย่างจะมาเป็นจานคำว่าจานภาษาจีนใช้ก็ผัน วันชามนะผันนี่จาน คำที่10ก็คือจีตั้น จีไก่ ตั้นไข่นะก็คือไข่ไก่ เพราะว่าไข่คำว่าไข่เนี่ยเป็นคำหลัก แล้วต้องการบอกว่าไข่ของสัตว์ประเภทไหนก็จีตั้น จีตั้นนะเราเรียนคำว่ายามาแล้ว ยาที่บอกเป็ดเป็ดไข่เป็ดก็ต้องเป็นยาตั้นส่วนไข่ไก่คือจีตั้นจีไก่นะคะ
ยาต้าน
ตัวนี้ตัวใช้บ่อยตัวหนึ่งนะคะจีตั้น
จีต้าน
ถ้าจีแล้วก็ตามด้วยฟันนี่หมายถึงว่าข้าวไก่ นะคะ จีตัวเดียวนะก็คือไก่นั่นเอง ส่วนตัวตั้นคือไข่ ไข่อะไรก็ไข่อะไรก็ได้ เช่นไข่เป็ด ไข่นกนะคะ ก็ใช้ว่าตั้นได้นะคะ10คำแรกนี้ เดี๋ยวเรามา ฝึก10คำทวน10คำแรกนี่อีกทีหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคำต่อไปนะคะเรามาอ่านตามหลักสูตรรอบหนึ่งก่อน ตอนนี้นะพวกเราก็ดูที่อักษรจีน เนื่องจากว่าอย่างเงี้ยถังเราอ่านได้ใช่ไหมคะเธออังทางถังชื่อสืออ่านได้หมานก็มัวอันมันหมานหมานโถหมานโถออกเป็นเสียงเบา ตัวเดียวนะ ถ้าตัวเดียวไม่ใช่หมานโถ ตัวอักษรจีนตัวโถตัวเนี้ยโถตัวเนี้ยนะจะออกเสียงเป็นเสียงสองเป็นโถ โถแปลศีรษะแปลหัวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคู่กับตัวเนี้ยคำเนี้ยมันไม่ได้แปลหัว มันเป็นชื่อของอาหารชนิดหนึ่งก็เป็นหมันโถ来跟我念哦啊，一中午
中午
啊，二吃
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 对饭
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 食堂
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 馒头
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 要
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 个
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 米饭
米饭
饭
米饭
米
米
米
หวาน
丸
丸
เสียงสามหวาน หวาน
我
丸
对ออกเสียงวอแหวนนะหวาน แล้วก็ 鸡蛋
丸鸡蛋
对
鸡蛋
鸡
鸡
鸡
蛋
蛋
蛋
好的，再来一遍。中午
中
中
中午
吃
吃
吃
饭
饭
饭
啊，
饭
食堂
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 糖
馒头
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 要
要
要
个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 
米饭
米饭
饭
米饭
米
米
米
หวาน
หวาน
碗
丸
ด้วย鸡蛋
鸡蛋
鸡蛋
鸡
鸡
鸡
蛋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 
好的我们接下来คือต่อจากเมื่อกี้นะคะเปิดหน้าต่อไปนะคะหน้า64นะคะคำที่11อ่านว่าทังทังคือน้ำ
ตัง
汤
ซุปนะคะทังทังคือซุปคือของเราเนี่ย ถ้าเขาของเราคือกินซุปเราใช้ว่ากินซุปแต่ของเขาภาษาจีนใช้ว่า喝喝汤
เออ
นะ
ดื่ม
喝อังทางจะมีซันเตียน水อยู่ข้างๆที่บอกว่าเป็นของเหลวหรือน้ำนะคะก็คือ
อืม
ซุปอาหารที่เป็นซุปอะค่ะ
ค่ะ
12คือ啤酒啤酒
โอ้
啤酒酒ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าเหล้านะคะเหล้าแบบสุรานะคะก็จะมีซันเตียน水ซันเตียน水อยู่ข้างหน้าก็คือบอกของเหลวหรือน้ำนะคะ啤酒คือเบียร์酒ตัวเดียวแปลว่าเหล้าแต่ถ้า啤酒คือเบียร์นะคะเป็นคำนาม啤酒กับ酒13คำที่13这些这
เดี๋ยว 这
这些
家
这些些จะออกเสียงเป็น c e a 些ออกเสียงคล้ายๆเสียสระเดียวกันแต่เป็นเสียงหนึ่ง
这
c e a 些这些แปลว่าอะไร这些แปลว่าเหล่านี้พวกนี้นะคะคำว่าเซียมีความหมายเท่ากับ some some ตัวนี้ค่ะที่หมายถึงว่าบางส่วนจำนวนหนึ่งนะเซียตัวเดียวคือเป็นคำลักษณะนาม หมายถึงว่าจำนวนหนึ่งเช่นจำนวนพวกนี้ของพวกนี้这些นะคะแปลว่าเหล่านี้พวกนี้นะคะ这些เซียถ้าบอกว่าจำนวน นิดหน่อยนะคะก็คือเรียกว่า一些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 แปลว่านิดหน่อย那些ก็คือตรงข้ามว่า这些那些跟这些这些เมื่อกี้อธิบายแล้ว这些แปลว่าของพวกนี้ของเหล่านี้นะคะส่วน那些ก็จะแปลว่าของเหล่านั้นของพวกนั้นนะคะเช่น那些书หนังสือพวกนั้นหนังสือเหล่านั้นนะคะ一些书ก็แปลว่าหนังสือจำนวนหนึ่ง เพราะว่า一些ก็จะมีความหมายว่าจำนวนหนึ่งหรือบางเล็กน้อยนะคะ คำที่14อ่านว่าเจียวจื้อตัวนี้จื้อเสียงเบานะ
จื
เจียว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 เสียงสามนะเจียวจื้อเจียวจื้อก็คือลักษณะที่เป็นพวกเกี๊ยวแต่ไม่ใช่เกี๊ยวแบบที่เรากินพวกบะหมี่เกี๊ยวอย่างนั้นคนละอย่าง
จื เจือจือ
เจียวจื้อนี่จะเป็นอาหารของทางเหนือมันจะมีหลายไส้มาก ข้างในจะมีไส้นู่น
เกี๊ยว
คือเกี๊ยวป่ะ
เราจะแปลมันจะเป็นคล้ายๆพวก เรียกอะไรล่ะ มันเป็นแบบทอดแห้งก็มีแบบข้างในมีน้ำก็มีเพราะเจียวซือทางเหนือของจีนนี่ มีชนิดของมันมากเยอะมากอ่ะ
อ่าดัมปิ้งมันมีหลาย
เสี่ยวหลงเปาหรือเปล่าที่เป็นแบบข้างใน
不是小笼包ก็เรียก小笼包饺子คือคล้ายๆพวก คล้ายๆพวกเกี๊ยวแบบของเกี๊ยวที่ขายตามร้านอาหารญี่ปุ่นน่ะพวกคล้ายๆแบบพวกเกี๊ยวซ่าอย่างนั้นนะคะ
เหมือนเกี๊ยวซ่าที่เป็น steam ป่ะที่เป็นแบบ
อ๋อ
steam dumpling อ่ะ
มันคล้ายๆพวกเกี๊ยวซ่าแต่ว่าของเกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่นก็คนละแบบกันของจีนก็จะมีหลายแบบก็มีไส้บางทีข้างในมีน้ำด้วย
อ่า
แบบที่ข้างในมีน้ำเนี่ยเวลาจะกินต้องระวังเพราะว่าจะลวกเอานะ
อืม
ก็จะเรียกว่าเจียวหรือเป็นอาหารทางเหนือแหละแต่บ้านเราจะเรียกรวมๆว่าพวกเกี๊ยวซ่านะคะเพราะเราไม่มีชื่อเฉพาะแต่ถ้าเกี๊ยวแบบมีเกี๊ยวอย่างนั้นอ่ะมันเป็นอาหารทางใต้ของจีนทางกวางตุ้งเขาเรียกว่าหยุนทวน
เออ เรารู้ อันนั้น
นะ
วอนทอนอ่ะมันคือเกี๊ยวอ่ะมันคือวอนทอนอ่ะเออเออแต่แหวน
对เขาเรียกหยุนทวน ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่รู้ภาษาจีนแต่แหวนรู้ภาษาอังกฤษว่าเออมันเรียกวอนทอนมันไม่เหมือนกัน
对对对ตัวนั้นเรียกว่ามันไม่เหมือนกันเกี๊ยวแบบนั้นจะข้างในจะเป็นห่อด้วยกุ้งห่อด้วยอะไรแค่นั้นใช่ไหมคะแต่เจียวซือมันจะมีไส้เยอะมากบางทีข้างในอาจจะเป็นพวก
ตับ
ผัก
อย่างนี้เหรอ
ต่างๆเจียวซือทางปักกิ่งจะเห็นง่ายอ่ะเจียวซือมีเยอะอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
เป็นอาหารทางเหนือที่นิยมกินมาก
บะหมี่ชายสี่หมี่เกี๊ยวอ่ะน่าเจียวกูคือวอนทอน
ไม่เคยเห็น
อืมใช่ใช่
วอนทอนใช่
ถ้าเป็นหยุนทนนี่คือเกี๊ยวแบบมีแบบอาหารทางแบบของบ้านเราเอง
อ่าใช่
เกี๊ยวแบบหมี่เกี๊ยวแบบนั้นส่วนมากจะกินแบบร้อนๆใช่ไหมจะเป็นอาหารทางกวางตุ้ง ทางกวางตุ้งเนี่ยเจียวซือเป็นอาหารทางเหนือนะคะแล้วก็จะนิยมเขาจะนิยมเปาเจียวซือคือห่อไอเจียวซือเนี่ยในช่วงเทศกาล ตรุษจีนนะคะ
อืม
เจียวซือของจีนนะถ้าคุณอยู่ปักกิ่งจะหาได้ง่ายมากเยอะมากนะมีเจียวซือกวาดเลยบางที่เนี่ยมีขายเป็นร้อยชนิดเลยก็มีเขาจะมีเจียวซือขายเจียวซือโดยเฉพาะคุณอยากกินแบบไหนสั่งมาทั้งโต๊ะมีแต่เจียวซือหมด
เจียวจือ
เจียวซือหลากหลายชนิด
เป่าจือ
คำที่15นะคะคือเปาจือ
เป่าจือ
แต่เปาจือตัวนี้แหละคือซาลาเปานะซาลาเปานี่ถ้ามันมีเปาจือตรงเนี้ยมีเปาจือคือคำรวมๆแต่ถ้าบอกว่าเป็น เนื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไว้ข้างหน้า
เอาไส้ไว้ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่เช่นคำว่าโรเปาก็หมายถึงว่าข้างในจะเป็นไส้
เนื้อหมู
เนื้อสัตว์แล้วก็ที่เมื่อกี้ฟีฟ่าหรือภูพิงบอกอะว่าเสี่ยวหลงเปาอะ เสี่ยวหลงเปาก็จะเป็นลูกเล็กๆนะคะเสี่ยวหลงเปานี่จริงๆเดิมทีเนี่ยจะนิยมกินกันแถวช่างไห่จะมีชื่อเสียงมากคือช่างไห่เสี่ยวหลงเปานะคะจะเป็นลูกเล็กๆและข้างในก็มีน้ำด้วยก็เวลาดูดก็จะดูดน้ำมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อผ้าเลอะอะไรเนี่ยเรียกว่าเสี่ยวหลงเปาหลงตัวนั้นแปลว่ามังกรเสี่ยวหลงเปาแล้วก็ไม่ต้องมีสื่อแล้ว
อืม
ถ้าข้างหน้ามีชื่อมันก็คือไม่ต้องมีสื่อ
ไม่ต้องมีจืด
แล้ว ตัวก็เป็นเสี่ยวหลงเปาไม่ต้องเสี่ยวหลงเปาสื่อละ เสี่ยวหลงเปาเฉยๆนะคำที่16จะเป็นคำที่คนไทยเราเข้าใจผิดเยอะ คำว่าเมี่ยนเถียว
เมี่ยนเถียว
คำว่าเมี่ยนเถียวอ่ะมันแปลว่าบะหมี่แต่คนไทยเราจะแปลว่าก๋วยเตี๋ยวเพราะเราเห็นคำแปลว่า
เมี่ยงเขียว
noodle จริงๆมันไม่ได้แปลว่า noodle คำว่า noodle ที่แปลว่าก๋วยเตี๋ยวของบ้านเราอ่ะจะเรียกว่า河粉นะเดี๋ยวสักครู่เขียนให้ดู河粉แต่ถ้า面条ของคนจีนเขาจะหมายถึงบะหมี่面条面条面条คือบะหมี่河粉อ่ะจะเป็นอาหารทางใต้ก็คือพวกก๋วยเตี๋ยว河粉อย่างทางกวางตุ้งก็จะมี河粉สิงคโปร์ก็จะมี河粉ซึ่งแปลว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ河粉
อ๋อไอ้พวกเส้นขาวใช่ไหมถ้าเป็น
ส่วน
noodle มันจะเหมือน with egg อะที่เป็นแบบแป้งบะหมี่ใช่ไหมเราซื้อ บะหมี่พวกเส้นเหลืองๆอะ
เราซึ่งไม่รู้ว่าคำนี้ noodle เนี่ยในภาษาอังกฤษอ่ะเขารวมทั้งบะหมี่รวมทั้งก๋วยเตี๋ยวรวมอะไรอยู่ในนั้นหมดหรือเปล่า
ใช่เรารวมหมดค่ะถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะถ้าเป็น
ถ้าภาษาอังก ฤษรวมหมดอ่ะก็ภาษาอังกฤษไม่ได้แยกแต่
ภาษาอังกฤษทำอย่างนี้ egg noodle อะก็คือบะหมี่สีเหลืองถ้า rice noodle ก็คือเส้นใหญ่
อ๋อ อ๋อเขาแบ่งอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าพูดอย่างนี้ยแบ่งได้
นี่คนไทยเราเนี่ยก็เข้าใจผิดพอเห็น noodle คนไทยเราก็แปลเป็นก๋วยเตี๋ยวหมด
อ๋อ ใช่เพราะคนไทยมองว่าอะไรที่เป็นเส้น
เราไปสั่งเขา เราไปสั่งเขาไปสั่งอ้าว 面条面条เอาของเขาไม่ได้ขาย面条เนี่ยเขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวนี่เขายกมามันกลายเป็นบะหมี่
อ๋อเออคนจีนก็แยกออกไปอีกอะเนาะอ่าเข้าใจ
<laughs> ใช่มันแยกเพราะว่า noodle ในภาษาอังกฤษเขาอย่างที่คุณบอกเขาก็ต้องพูดเหมือนกันว่าเส้นใหญ่
เขาขยายค่ะว่าเป็นเส้นที่ทำมาจากอะไร egg noodle คือบะหมี่เขียวคือบะหมี่สีเหลืองอะบะหมี่เหลืองเราอะ
ก็จะถามแบบนั้นใช่ไหม อ๋อแต่ถ้าเราจำศัพท์แบบนี้ไปก็ไม่ต้องถามละ ถ้า 面条อ่ะ
อืม
มันก็คือแบบ
เมี่ยนเถียวบะหมี่
แล้วบะหมี่ของจีนจริงๆมันยังแบ่งละเอียดอีกเช่นโซลาเมียนคือบะหมี่ที่ใช้มือดึงนะดึงจนมัน
อ่า
แต่ว่ายังไม่ต้องจำละเอียดขนาดนั้น
ค่ะ
จำแค่ว่า面条คือบะหมี่
เออ เมี่ยน เมี่ยน เมี่ยนเดี๋ยว
ด้วย ถ้า河粉นี่河粉คือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ถ้าหมี่เฟินหมี่ที่แปลว่าข้าวสารตัวเมื่อกี้นะ ถ้าหมี่เฟินอ่ะมันจะแปลว่า เส้นหมี่แบบเส้นขาวๆอ่ะเล็กๆอย่างนั้นอ่ะ
อ่าเส้นหมี่
เส้นหมี่เส้นหมี่เส้นเล็กๆงั้นอ่ะเรียกว่าหมี่เฟิน หมี่ตัวเนี้ยหมี่ตัวที่แปลว่าข้าวสารเนี่ยค่ะนะเดี๋ยวฝนจะเขียนให้ดู
เห็นไหม ฝรั่งก็ใช้ rice noodle ไงเพราะว่าทำมาจากแป้งบะหมี่ทำมาจากแป้งข้าวก็ rice noodle อ่าอ่าใช่แล้ว
อืม อ่า อ่า อ่าก็ 面条
ไอ้ เมี่ยน
面条ก็คือบะหมี่นั่นเองคนจีนทางเหนือส่วนมากทานแบบกินบะหมี่ไม่ค่อยได้กินเหอเฟิน บางร้านก็จะไม่มีเหอเฟินขายด้วยนะคะนะส่วนมากจะขาย面条เป็นหลักคือร้านขายบะหมี่เลยโดยตรงนะ ค่ะตอนนี้อ่านตามเราซื้อสักสองรอบก่อนนะก็
อืม จ้ะ ค่ะ
พินอินพอเราพอได้ไหมเช่นเฉียว G O เฉียวเฉียวเฉียว
เดี๋ยว
เฉียวแล้วก็ตัวนี้ออกเสียงยากหน่อยคือเซีย
เดี๋ยว
เซีย
เชีย
เดีย
เราต้องออกเซียที่ออกเสียง C ก่อนค่อย A C A เซียเซีย
เชีย
เดีย
เซีย
เชีย
对เซียก็ต้องปากไม่
เดีย
เชีย
อ้าปากนะเซียออกเสียงออก E A อย่างเงี้ยค่ะเซียถ้าเราออกเซี
เดีย
เชีย
ยความหมายจะไม่เหมือนกันแล้วถ้าเซียจะแปลว่ากุ้ง
เชีย
แต่ต้องออกว่าเซีย 些
เสีย
些对这些那些一些แล้วก็饺子เสียงเบาตรงนี้饺子ไม่ยาก G O 饺饺饺饺子包子ก็ไม่ยากถูกไหมคะ面条ก็ไม่ยากเหมือนกันมวยอันเมียนเหมียนเหมียนเมียนเธออีเอาเทียวเถียวแล้วก็ทางภาษาเหนือก็จะมีอ๋อเข้ามาด้วยถ้าภาษาใต้ก็อาจจะเมี่ยนเถียวเฉยๆภาษาเหนือก็เมี่ยนเถียว好我现在来跟我发音นะคะออกเสียงตามหลักสูตรนะคะคำที่หนึ่งซุปนะคะ汤
汤
啤酒
啤酒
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 对这些
这些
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 一些
一些
一
那些
那些
些些不是虾些
虾
些
些
啊，对，老师还听到有人发音做虾，ถ้า虾จะแปลว่ากุ้งนะคะต้องเซียออกเสียง C C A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 
เ
ออกเสียง C ก่อน C A C A 对แต่ถ้าเซียมันจะเป็นเซีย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 อ่ะ不是虾ต้องเป็นเซีย
เ
些
些อ่ะ一些
一些
那些
那些
饺子
饺子
包子
包子
面条
面条
好再来一遍汤
汤
啤酒
酒
啤酒对
酒
酒
酒
这些
这些
些
些
一些
一
些
那些
那些
饺子
饺子
包子
包子
面条
面条
对อย่างคำว่าเจียวอ่ะมันจะออกเสียง G E O E กับ O เป็นเสียงสระผสมเจียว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 แต่ถ้าออกเสียงเป็นเจียวมันจะเป็น G E L เจียวเจียวเจียวซึ่งเจียวอ่ะมันจะแปลว่าขาหรือแปลว่าเท้านะเวลาเราจะดื่มเหล้าก็พูดว่า喝酒喝酒แต่ถ้า喝酒คือดื่มขานะคะนะเอาไม่ได้ต้อง喝酒ต้องการจะบอกว่าเราไม่ดื่มเหล้าเราเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่กินเหล้าเราพูดว่า我不喝酒我不喝酒เมื่อเราจะเข้าสังคมกับคนจีนอ่ะคนจีนจะต้องชวนเรากันไปคือชวนเราดื่มเหล้าชนแก้วนะคะนะเราก็จะบอกว่า我不喝酒我不喝酒บอกว่าฉันเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้า ถ้าเราใช้คำว่าปู้มีความหมายว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าตั้งใจไม่ดื่มแล้วก็เป็นคนไม่ดื่มมาตลอดคือ我不喝酒นะ我不喝酒คำเนี้ยเราสามารถจำเอาไปใช้ได้เวลาเขาคะยั้นคะยอให้เราดื่มเราก็จะบอกว่า我不喝酒แต่พอเราเรียนพูดเก่งมากขึ้นเราจะบอกว่าเราแพ้เรากินลงไปแล้วเราจะหน้าแดงเราจะใจสั่นแล้วก็เดี๋ยวก็หาข้ออ้างพูดไป
อ๋อ
เวลาเข้าสังคมของคนจีนอ่ะเขาต้องชวนเรากินเหล้าแน่นอนดูในหนังจีนทุกเรื่องเลยซีรีส์จีนทุกเรื่องจะต้องมีกินเหล้าชนแก้วนะ ยังดีว่าไม่มีสูบบุหรี่แต่ก็แค่ดื่มเหล้าทุกเรื่องนี่ก็ไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าคนจีนนี่ดื่มเหล้าเป็นอะไรเยอะมากนะ ก็ เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่มาแต่โบราณของเขาล่ะนะ ทางอีกทีหนึ่งมาทาง
ทาง
รอบค่ะ啤酒
啤酒
酒
酒
这些
这些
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 一些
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 那些
那些
饺子
饺子
包子
包子
面条
面条
条
ถ้าเราต้องการบอกว่าเราจะเอา บะหมี่หนึ่งชามก็一碗面条ใช้คำว่าลักษณะว่า一碗一碗面条ถ้าเราจะเอาสั่งซาลาเปาสี่ลูกแล้วก็四个包子ใช้ลักษณะว่า个四个包子ส่วน饺子ก็มักจะเสิร์ฟมาเป็นจานก็ไม่ได้ขายเป็นชิ้นก็一盘一盘คือหนึ่งจานนะคะ一盘饺子นะส่วนเจียวตัวนี้เราจะเห็นว่าวิธีการสร้างคำของคนจีนคือเอาเจียวไว้ข้างหลังแล้วตัวไหนที่มันเป็นคำบอกว่าเป็นเหล้าประเภทไหนก็เอาไว้ข้างหน้าเช่นผีเจียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกเหล้าขาวล่ะสมมติชัวอันนี้ยกตัวอย่างให้เราฝึก
白酒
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 แสดงว่าเราเริ่มที่จะสร้างคำศัพท์ใหม่หรือเริ่มที่จะเข้าใจได้แล้วใช่ไหมคะนะถึงแม้ว่าคำนั้นอาจจะไม่ได้ 100% ว่าจะสร้างแบบนี้แต่โดยหลักๆก็จะสร้างแบบนี้เช่นปายเฉียวคือหมายถึงเหล้าขาวแล้วหงเฉียวก็หมายถึงเหล้าแดงนะคะเหล้าแดงยังมีหงผูเถาเฉียวที่แปลว่าไวน์แดงอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่ข้างหน้าเพราะผูเถามันแปลว่าองุ่นหงผูเถาเฉียวแต่หงเฉียวตัวเดียวมันหมายถึงเหล้าประเภทสีแดงทั้งหลายส่วนปายเฉียวก็หมายถึงเหล้าขาวซึ่งคนจีนจะใช้ปายเฉียวในการปรุงยานะคะแล้วคนจีนสมัยก่อนก็จะดื่มพวกปายเฉียวที่เป็นแอลกอฮอล์เหล้าที่มันแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะอย่างนี้เราก็เริ่มเข้าใจใช่ไหมคะว่าเราจะสร้างคำศัพท์ภาษาจีนจะสร้างไงเช่นเราจะว่าซุปไก่ ซุปไก่
鸡汤鸡汤
鸡汤อ่ะ 对鸡汤ถูกแล้วอ่ะ鸡汤ก็คือซุปไก่ใช่ไหมคะนะส่วนเปาสือข้างหน้าเหมือนกันก็เราคืออาจจะเป็นเสี่ยวหลงเปาอะไรเปาคือตัวที่จะมาขยายคำว่าเปาสือว่าเปาสือชนิดไหนอ่ะมันก็จะอยู่ข้างหน้านะเสี่ยวหลงเปาหรือโร่เปาอย่างนี้นะส่วนทางก็คืออย่างนี้แหละทางแล้วก็เมี่ยนเฉียวตอนนี้หลักๆก็คือเรียนพวกเกี่ยวกับ
จี ถาง จีทาง อืม
ตัวอาหารนะคะและลักษณะนามบางตัวที่อาหารก็มีทั้งซุปมีทั้งไก่มีทั้งไข่มีทั้ง บะหมี่นะคะแล้วก็เจียวซือเปาจือเสี่ยวหลงเปาลองอ่านตรงนี้หน้าแถวนี้โดยที่ไม่ดูพินอินดูซิได้ไหมสืออี
ทาง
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 二
八
อ่ะด้วย十二
ทาง
几
九
เขียว
เจียว
แล้วนี่ล่ะ
九
เดี๋ยว
เจียว
เขียว
九
13
这下
เจ
เออ
เจอเสีย
เจ
这些
二
แล้วก็些
เ些
เสีย
ตัวนี้ล่ะ
เจ
一些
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 那
那
二
那些
些
那些
包
饺子
饺
老师
包子
饺子
包子
包
包
包四
包子
面条
面条。
面条
面条。
面条。
对นะ汤น้ำซุป啤酒เบียร์酒ตัวเดียวเหล้าหรือสุรานะ这些เหล่านี้些เป็นจำนวนหนึ่ง一些ก็จำนวนหนึ่งจำนวนเล็กน้อยนะ那些เหล่านั้นพวกนั้นนะคะ饺子คือตัวเกี๊ยวซ่าแบบเกี๊ยวซ่า包子พวกซาลาเปาเมี่ยนเถาบะหมี่นะ
เหล้า
เราจะเห็นว่าการออกเสียงนี่ค่อนข้างสำคัญพวกคุณออกเซียเซียพวกเนี้ยเจียวเจียวเนี่ยจะถ้าเราออกเสียงพวกสระหรือเสียงวรรณยุกต์ไม่ค่อยได้เนี่ยจะเป็นปัญหาต่อมาเมื่อสักครู่ที่เราเห็นชาวต่างชาติที่หางโจวอะค่ะจะเห็นว่าก็ยังพูดภาษาจีนที่เรายังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมคะเช่นเขาจะพูดว่าผายต้วยอ่ะก็คือเสียงวรรณยุกต์ของเขาไม่ได้มันก็ออกมามันไม่ได้เป็นคำว่าผายต้วยแบบที่เราพูดอย่างนี้เขาผายต้วยมันแปลว่าเข้าแถวนะคะเข้าคิวเข้าแถวนะคะ เพราะการฝึกออกเสียงอ่ะเป็นขั้นตอนสำคัญหนึ่งในการที่จะสื่อสารกับคนอื่นได้คือเราเรียนอะ พอเราเก่งสักระดับหนึ่งเราก็ไปสอบได้แต่ว่าถ้าเราเรียนเพื่อสอบอย่างเดียวบางทีเราไปพูดไม่ได้ พูดไม่เป็นเพราะเราออกเสียงไม่ถูกถ้าเราไม่ฝึกนะซึ่งการออกเสียงฝึกออกเสียงอ่ะมันก็ควรจะอยู่ที่ขั้นต้นๆ ไม่ใช่พอเรียนไปเยอะๆค่อยมาฝึกออกเสียงซึ่งเราอาจจะรู้ศัพท์แต่สื่อกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะมันต้องไปพร้อมๆกันอ่ะกับการเรียนอย่างอื่นคือ บางคนเขาคิดว่าจะเรียนเพื่อสอบอย่างเดียวแต่การเรียนเพื่อสอบอย่างเดียวบางครั้งสอบได้แต่สื่อสารไม่ได้ซึ่งมันก็จะไม่สมบูรณ์นะคะอยากจะให้พวกเราฝึกไปเลยตั้งแต่ฟังพูดอ่านเขียนแปลสอบ ได้หมดทุกทักษะอนาคตกลับมาทำงานเราสามารถทำงานแปลก็ได้อ่านข่าวก็ได้ทำอะไรก็ได้นะคะนะ เป็นผู้ประสานงานระหว่างบริษัทก็ได้หมดทุกอย่างแล้วก็จะสอบก็สอบได้ด้วย